เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Ohm Z นะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเอ่อโซนฟรีสไตล์ใหม่นะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะก่อนอื่นนะครับ ก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub และคอยสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปกันเลยท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของเอ่อ เขาเรียกห้องอะไรอะ ไม่รู้อะ <laughs> นี่นะครับ ไปดูอาวุธใหม่กันนะครับ อาวุธใหม่นี่จะเป็นนี่ครับ เอ็ม เอ จี เซเว่น นะครับผมนะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ ดูนี่ฮะ ท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ ก็จะมาลองนี่นะฮะ ปืน เอ เอ็ม จี เซเว่น นะครับผมนะ เอาจริงๆนะ ผมไปลองมาบางส่วนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วเรามาลอง damage มันเลยนะฮะ นี่คือ damage หมด max นะฮะ ห้าร้อย แบบแบบอัดตัวนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ เอาตัวนะฮะ ห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ damage หวังผลนะ โอเคกันเลยนะ เอาเถอะ โอเคครับท่านผู้ชมนะ เราอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผม โอ้ เราจะมาดูส่วนของ น้ำพุนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนั้นจะเป็นแบบมีที่ขั้นขึ้นนะฮะเนี่ย ว้าว ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ โอเค งั้นเราไปดูของส่วนชิงช้าสวรรค์กันเลยนะครับผมนะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบนะครับเนี่ย ใช่ใช่ โอ้ สวยสวยสวย นั่งได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะ นี่ไง นี่นะท่านผู้ชมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไป ชมส่วนอื่นๆของมันกันเถอะนะครับท่านผู้ชมนะ เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะ เราตอนนี้เราอยู่ในส่วนของเอ่อ นี่นะครับผมนะ ร้านค้านะฮะ แล้วก็จะมีพลุ มีค้อนนี่ทำให้หัวโตนะครับผมนะ เอาไว้แกล้งเพื่อนนะขำๆได้ นี่เป็นลูกเต๋านะครับผมนะ โอเคนะ โอเคครับ ร้านค้าก็จะมีสองร้านนะฮะ ร้านตรงนี้ แล้วก็น่าจะตรงนู้นอีกตรงนึงครับท่านผู้ชมนะ เอ่อ รถนะฮะ สนามแข่งนะฮะ สนามไว้แข่งรถกับเพื่อนได้นะท่านผู้ชมนะ ผมจะให้ดูจากมุมสูงก่อนนะท่านผู้ชมนะ ดูครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม ผมว่าโอเคเลยแหละทีเดียวนะครับผมนะ ผมว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยแหละ เออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอาละ ลงไปดูกันเถอะ รถก็มีตามนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ อุ้ยจอดเป็นล็อกให้ด้วย <laughs> นี่นะครับสำหรับใครอยากมาแข่งรถกับเพื่อนหรือ อะไรก็ได้หมดอะเนี่ย ในโซนเนี่ย คืออยากจะบอกว่าเล่นซ่อนหาก็ยังได้อะครับท่านผู้ชม เล่นกับเพื่อนขำๆอย่างเงี้ย แบบ กดมาสี่คนอย่างเงี้ย เล่นซ่อนหาในแบบนี้บอกเลยหาไม่เจออะ <laughs> แบบกว้างเกิน รวมๆก็ ถือว่าดีนะครับท่านผู้ชมนะ รวมๆก็ถือว่าดีนะครับผม ครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของเอ่อ กังหันลมเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงที่เรือที่ส่องไฟให้เรือ ขึ้นได้ปะวะ ขึ้นไม่ได้นะครับผมนะ อุ้ยตรงนี้มีนี่ด้วย สวยนะ ตรงเนี้ย <laughs> ถ้านั่งได้จะดีมากเลยนะ นั่งได้จะเฟี้ยวมากเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมนะ ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ อ๋อลืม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 อ่าในโซนนี้สามารถนี่นะฮะ ขี่ airboard ได้นะ สามารถขี่ airboard ได้นะท่านผู้ชมนะ โอเคครับ เดี๋ยว น่าจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เอาเป็นว่านะฮะท่านผู้ชมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอยสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ บายบาย